กำเนิดและบุปผาแห่งสัจจะ ในยุคบรรพกาลอันไกลโพ้นจากสายตาของมนุษย์ ณ ดินแดนลึกล้ำใต้พิภพที่แสงตะวันไม่อาจเอื้อมถึง คือที่ตั้งของนครบาดาล นครอันวิจิตรตระการตาที่สร้างขึ้นจากแก้วมณีและทองคำเรืองรอง ที่นั่นคืออาณาจักรของเหล่านาคผู้ทรงฤทธิ์
ในใจกลางมหานคร มีถ้ำแก้วมรกตอันศักดิ์สิทธิ์ ภายในถ้ำนั้นมีไข่นาคฟองหนึ่งที่เปล่งประกายสีทองอร่าม มันส่องสว่างราวกับดวงตะวันดวงน้อยที่กำลังรอวันถือกำเนิด เมื่อกาลเวลามาถึง เปลือกไข่ก็ร้าวปริออก เผยให้เห็นนาคาน้อยองค์หนึ่งที่มีเกล็ดสีขาวบริสุทธิ์ดุจไข่มุก และดวงตาที่กลมโตสีน้ำเงินเข้มราวท้องนภาในยามราตรี นามของนาคาน้อยคือ พลอยนาคา เธอเติบโตขึ้นท่ามกลางความรักของพระบิดาและพระมารดา เกล็ดสีขาวของเธอเป็นที่กล่าวขานถึงความบริสุทธิ์และจิตใจที่อ่อนโยน พลอยนาคามักจะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ริมสระมรกตแห่งความจริง สระที่ว่ากันว่าสะท้อนทุกสิ่งตามความเป็นจริง และเป็นที่เดียวที่มีดอกบัวสีทองบานสะพรั่ง แม้จะอยู่ใต้น้ำลึกก็ตาม วันหนึ่ง พลอยนาคาได้ยินเรื่องราวของโลกมนุษย์ที่อยู่เหนือผืนน้ำ ความสงสัยใคร่รู้ทำให้เธอตัดสินใจแปลงกายเป็นหญิงสาวรูปงาม และแอบขึ้นไปยังโลกเบื้องบน ที่นั่นเธอได้พบกับอาทิตย์ ชายหนุ่มชาวนาผู้มีจิตใจบริสุทธิ์และรักความจริง เธอประทับใจในความซื่อสัตย์ของเขา และอาทิตย์เองก็หลงไหลในความงามอันแปลกตาของพลอยนาคา ความรักของทั้งสองงอกงามขึ้น แต่ความจริงที่ว่าพลอยนาคาคือนางนาคผู้มาจากบาดาล คือกำแพงที่กั้นขวางพวกเขาไว้ วันหนึ่ง ความลับของพลอยนาคาก็ถูกเปิดเผย เมื่อเธอต้องกลับคืนสู่ร่างนาคเพื่อช่วยอาทิตย์จากอันตราย ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและขับไล่เธอด้วยความไม่เข้าใจ อาทิตย์เองก็ตกอยู่ในภวังค์ระหว่างความรักกับความกลัว ด้วยความเสียใจและผิดหวัง พลอยนาคากลับคืนสู่บาดาล พร้อมดวงใจที่แตกสลาย เธอกลับไปที่สระมรกตแห่งความจริง จ้องมองดอกบัวสีทองที่เคยบานสะพรั่งอย่างงดงาม แต่ปัดนี้กลับเริ่มเหี่ยวเฉา เพราะความจริงที่ว่าความรักของเธอกับอาทิตย์นั้นไม่อาจเป็นจริงได้ แต่แล้วอาทิตย์ก็ปรากฏตัวขึ้นริมสระด้วยความรักที่แท้จริง เขาพิสูจน์ให้เห็นว่าความรักของเขายิ่งใหญ่กว่าความกลัว เขากล่าวคำสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งเธอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คำพูดจากใจจริงของอาทิตย์ทำให้ดอกบัวสีทองค่อยๆกลับมาบานสะพรั่งอีกครั้ง เปล่งประกายเจิดจ้ากว่าเดิม พลอยนาคาเข้าใจว่าความรักที่บริสุทธิ์และสัจจะต่างหากที่ทำให้ดอกบัวแห่งความจริงกลับมาผลิบานได้ เรื่องราวของพลอยนาคาและอาทิตย์ได้กลายเป็นตำนานเล่าขานถึงความรักที่แท้จริง และพลังแห่งสัจจะที่สามารถเอาชนะทุกสิ่งได้ แม้แต่โชคชะตาที่แตกต่างกันของสองภพภูมิ